กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้
จากคลิปโค้กครั้งที่แล้ว เราประสบความสำเร็จโดยการที่เราไม่ได้ iPhone แต่เราได้หูฟังมาเต็มไปหมดเลย
แล้วรอบนี้เราจะได้ iPhone
ใช่ครับ มันจะเป็น
โอเค
แพ็กเกจนะครับ อธิบายก่อนว่า
อืม
เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ของโค้กที่ที่ทำอยู่ก่อนหน้านั้น ก็จะเป็นแต่ละรอบแต่ละรอบมันจบแล้ว เราได้รางวัลละ แล้วมันตัดรอบไปแล้วจบ
อืม
แต่มันมีเสริมมาบอล
อืม
ไปอยู่ที่คาไอโค้กโปรโมชั่นก็จะมีแจ้งเสริมมาว่า มันมีโปรแกรมของทางโลตัสและเซเว่นอีเลฟเว่น
อ๋อ
ก่อนจะเล่ากติกานะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราซื้อโค้กเท่าไหร่ซื้ออะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันไปลินลินมองอะไรอยู่มองอะไรอยู่อ่านอะไรกันอยู่เนี่ย
แต้ม นี่ไงโฆษณาโปรโมชั่นของโค้ก
อ่านโปรโมชั่น โค้กเปิดจังหวะซ่าหน้าร้อนนี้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 
ในเซเว่นเลยเนี่ย
อีกแล้ว
เฮ้ย
โค้กครั้งที่แล้วได้อะไรโค้กครั้งที่แล้วได้อะไรได้หูฟัง
iPhone อีกแล้ว เฮ้ยรอบนี้ iPhone เลยนะสีแดงเลยนะ
แต่เราซื้อโค้กอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน ขนาดอะไรก็ได้ขอให้เป็นโค้กนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราซื้อโค้กกันว่าเราซื้อโค้กไซส์ไหนขนาดไหนไป จากที่เราดูป้ายเมื่อกี้ปุ๊บเราก็สั่งโค้กมา
นี่ไง ชิงโชคโค้กต่อ มามาเรื่อยๆเลยมา
พี่โบเองซื้อแบบ เลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ
เลี้ยงหมู่บ้านเลยนะ ตอนนี้
ใช่
อืม
เราซื้อโค้กในนี้ก็สามสิบนะครับ
สามสิบแพ็คครับ
คือเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน
อ่า
คือบิลเนี่ยมันต้องห้าสิบหนึ่งหนึ่งขวดมันสิบสามบาท
อ่า
เราซื้อหนึ่งบิลสี่ขวดเท่ากับห้าสิบบาทห้าสิบสองบาทพอดี
อือหือ
ก็เลยซื้อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตามนี้
ขวดเล็กเออก็เป็นอย่างเงี้ยเออ
อ๋อส่วนส่วนที่เป็นโลตัส
โอเค
สุดยอด
เนี่ย เราก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว แต่นิดเหนือนิดหน่อยไม่เยอะ
เออ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ายังไงนะไปบอลพี่บอลขนก่อนไป
โอเคไปไปเขียนเขียนเขียน
ส่วนของโคของเซเว่นเนี่ยนะก็จะที่ซื้อมาประมาณนี้ก็กติกาของเซเว่นนะครับ ก็คือว่า
เป็นยังไงครับ
ซื้อครบบิลละห้าสิบบาทขึ้นไป
โอเค
นะครับ ผ่าน all member
อืม
คือ auto เลย คุณมีสิทธิ์ นะครับ
อือหือ
เออจากจำนวนที่เราซื้อกองใหญ่ๆเมื่อกี้
อืม
ก็โดยประมาณก็ร้อยแปดสิบสิทธิ์
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบสิทธิ์
อืม
เออก็หมื่นนิด
ร้อยแปดสิบสิบนี่ตั้งหมื่นเลยเหรอวะ
ๆร้อยแปดสิบ
เราได้เราน่าจะซะได้ iPhone แล้วเนี่ย
คูณ ก็ประมาณเก้าพันสามอ่ะ จะจะได้ไอโฟนละ
เออ เออเราได้
นี่แค่รายการเดียวยังไม่รวมอีกรายการหนึ่งนะ
iPhone แล้ว
นี่รายการของเซเว่นนะครับก็ยิงบิลกันไปนะครับ
อืมอืม
ก็คือพูดง่ายว่าคีย์ไปเลยคนละห้าสิบบาทเนี่ยมันก็ปึกประมาณเนี้ยบิลปึกประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แต่สิทธิ์ไม่ต้องไปคีย์อะไรเลย มันเข้าที่ all member เลย
อ๋อ
นั่นแหละนี่ก็เข้าตามนั้นเลย
เออ
อ่ะแล้วรางวัลอ่ะอยากรู้รางวัลจัง
ทุกคนอยากรู้รางวัลใช่ไหม
อืมอืมอืม
อ่าใช่
มาเลยครับ รางวัลที่หนึ่งซัดกันไปเลย iPhone สิบสอง
ที่เรา
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก
ต้องการ
เออ
ต้องมา
ต้องมา
เราต้องมาหลายรอบแล้วลิ้น
กี่รางวัลเนี่ยสามรางวัล
สามรางวัลรางวัลที่สอง AirPods
ห้าพันกว่าบาท
รู้ป่ะแจกกี่รางวัล
กี่รางวัล
เท่าไหร่
ห้าสิบรางวัล
โอ้ย
เนี่ยแหละมาแน่นอน
หลินต้องได้แล้วล่ะ
เอ้ยแต่รอบที่แล้วหลิงก็ได้ของดีอยู่นะ
เอออ่ะ
อ่ะ รางวัลที่สามนะครับ All Member หนึ่งแสนแต้มเท่ากับมูลค่า หนึ่งพัน บาท
โอ้พันหนึ่งเซเว่นพันหนึ่ง
ต้องเอา
กี่รางวัลรู้ป่ะบอล
กี่รางวัล
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยรางวัล
หนึ่งในนั้นต้องมีชื่ออิสดาค่ะ
เฮ้ย นี่นี่เราลงไปกี่คน
ได้หนึ่งพัน ลงไปทั้งหมดหกคน
หกคนนี่ถ้าได้คนละพันนี้ยังไม่คืนค่าโค้กเลย
โอ้โห
เออบอลบอลบอลถ้าถ้าเราคิดได้ iPad i i เอาใหม่ถึงสอง สาม สอง หนึ่งโอ้ตุ้ยเอ้ยสาม สอง หนึ่งถ้าเราได้ i i โอ้โหนี่กัน
เอาใหม่
iPod เนี่ยถ้าได้อันนึงก็คือยังขาดทุนอยู่
เคยได้ยังวะ
ไม่เคยได้อะไรเลย
ไม่เคยได้
อันนี้ไม่เคยใช่ปะ
ไม่เคยได้อะไรเลย
ใช่
โคมไฟชัก
ตอนแรกตอนแรกเราจบกันที่ว่าเอ้ยซื้อที่เซเว่นแล้วจบแค่นั้น
โอเค
อืม
ไปอ่านรางวัลของโลตัส
อ้าวโลตัสก็ร่วมกิจกรรม
มีโลตัสอีกเหรอ
มีโลตัสข้างบน
อ่ะโลตัสแจ้งว่าไงคะ
โลตัสเนี่ยก็คือกติกาของเขาอันนี้ตอนซื้อมาไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าเราเล่นกันวันสุดท้ายจำได้บอล
แวะโลตัสพี่โบไปแวะโลตัสซื้อ
โลตัสกติกาง่ายๆคือซื้อหนึ่งขวดซื้ออะไรก็ได้โค้กหนึ่งบิลหนึ่งขวดที่มีติดหนึ่งขวด
อ่า อ่า อ่า
ก็ลงลงได้เลย
อื
เอาที่ไอคีเนี่ยนะ
ม
อ่าแล้วก็แล้วก็พอส่งปุ๊บก็จะส่งลิงก์เข้ามาแล้วก็ไปคีย์ในระบบอีกทีนึง
ได้เลย
อ๋อ
อืมแต่ต้องซื้อบิลโลตัสเท่านั้นนะโลตัสโลตัสเอ็กเพรสได้เลย
ได้อะไรบ้าง
โหรางวัลนี่เลยบอลอันนี้เราคาดหวังมานานเราไม่เคยได้รางวัลนี้สักทีหนึ่ง
อ่า โอเค
รางวัล แอล จี ที วี Smartphone สี่ เค เอาใหม่ แอล จี โฟร์ เค Smart ที วี
อ่า
โอ้
กี่รางวัล
รุ่นนี้รู้ป่ะกี่นิ้ว
กี่นิ้วกี่นิ้ว
กี่นิ้ว
กี่นิ้วรู้ป่ะหกสิบห้านิ้ว
โอ้
โอ้โหนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
อย่างเงี้ยเอากี่รางวัลครับ
สี่รางวัล
โอ้ก็ไม่
ปากสั่น
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะ
ปากสั่น
ไม่เยอะนะ
หรอก ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อ่ะต่อต่อต่อยังไม่ไม่สะใจเท่าไหร่
iPhone สิบสอง Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกจำนวนกี่รางวัลรู้เปล่า
กี่รางวัล
อืม
สิบห้ารางวัล
เฮ้ยอันนี้ก็มีหวังอยู่เว้ยรอบนี้เยอะ
เฮ้ย เยอะนะเว้ย
เยอะนะ
นะ
รางวัลที่สามนะครับลำโพงมาแชลนะครับ
โอ้โหย
เป็นสีขาวสีดำนะครับนะครับทั้งหมดยี่สิบรางวัล
อันนี้เดี๋ยวก็จะ
อันนี้ก็เป็นหมื่นนะลำโพงมาแชล
อืม
ก็แพงนะยี่ห้อดีดู
เป็นบลูทูธ แต่ ถ้าแบบเจ็บปวดน้อยๆเฮ้ยไม่แบบเล่นน้อยแล้วเกิดได้อย่างนี้ครับ
เออ
Tesco Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทสามร้อยรางวัล
เฮ้ยทำไมอันนี้ของ
โอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันของมันต้องมาแล้ว
เทสโก้
ตั้งแต่กิจกรรมเราเล่นของเกี่ยวกับ Tesco Lotus เนี่ย
เออเออเออ เออ
ไม่เคยได้รางวัลสักอย่างเลย
เฮ้ยรอบเนี้ยแหละสามร้อย
เฮ้ย ตอนนั้นเราได้เปล่าโค้กอะโค้กโค้ก
ไม่ได้ครบครบครบก็บอลกับหลินไม่ได้ไงแล้วพี่ก็ได้ส่วนจากบิ๊กซี
จังหวะนี้
มันต้องมาสามร้อยรางวัลนี่ไม่น้อยหรอกพี่โบ
เยอะมาก
นะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลรางวัลออกมาเป็นยังไงไปกันไป
ตรงนี้เลยไหมเห็นชัด
เอาอันนี้
โอ้ยแม่งมันมีให้เลือกเลย เอาลุ้นรางวัลที่หนึ่งก่อน
เรากดรางวัลอะไรไปวะ
โอ้ป้าถึงไปใส่รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
มีแค่เนี้ย
วันที่หนึ่ง แอล จี
ว้าวไปแล้วหนึ่งละ
เรามีใครบ้างวะ
แน่ๆมีทั้งออฟฟิศอ่ะใช่ไหมโค้กเออโค้กทั้งออฟฟิศอ่ะ
เออใช่ทั้งออฟฟิศเลย
เออ
ไม่มีเลยไม่มีชื่อกูคน
อ่าไม่เป็นไรรางวัลที่สองมี iPhone สิบสอง
iPhone Max
Pro Max
เฮ้ยไอโฟนเนี่ยแหละชื่อกูแน่
สิบห้าคน
เฮ้ย ไม่มี
ไหนวะ
ไม่มีเลย
เดี๋ยวมึงอ่านดีเปล่า
อ่าลำโพงอ่ะ
เป็น
ลำโพงเว้ย
ลำโพงมา
ลำโพงนี่หลายรางวัลอยู่หรอมั้ง
อ่ะยี่สิบรางวัล
อ่ะคุณ คุณ
น่าจะเยอะหน่อยรางวัล
เทสโก้ gift card มูลค่า หนึ่งพัน บาท
ไอ้สันต้องมีแล้วล่ะไอ้เหี้ย
สามร้อยรางวัลดูนามสกุลอย่างเดียวพอ
อือหื
ไม่เห็นมีเลยวะ
อ
สามร้อยรางวัลมันต้องมีติดมาบ้างมีใครบ้างลองไล่เช็คก่อน
เฮ้ยอย่าเอามือบัง
ดูดูดูนามสกุลเดี๋ยวไม่ไม่ต้องชี้เดี๋ยวดูให้
ส่งถึงก็มา
แบงค์ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นามสกุลไม่ใช่
เอาเอาลุ้นแล้วกันนะนุกกูเนี่ยถูกแล้ว
ทีมงานพิมพ์ผิด
เฮ้ยพี่โบเหลือเราสองคนแล้วว่ะพี่บอลต้องรอดแล้ว
มันก็มีคนอื่นด้วยกูไว้คนทางออฟฟิศส่งเนี่ย
ไม่เราเราด้วยไงผลงานพวกเราอะ
ก็ชัยพรดวงแก้วนี่ไง
กูมีผลงานแล้วนะกูมีผลงานแล้วนะ
แค่สองพัน
หายแล้ว ไม่มีผลงานว่ะ
ไหนไหนมีไหมนะ
เดี๋ยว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 
ชิบหายแล้วกู
บอลตอนนี้นี่แค่ของโลตัสได้ไปสอง
ไอโฟนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนของอ่ามีตัวของเซเว่นนะที่ส่งไปว่าเป็นยังไงไป
เออ
ได้
รางวัลอะไรครับพี่โบวันนี้
วันนี้นะครับเป็นโค้กของ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เอา member
อ๋อ member อันนี้คือจะลงแค่หกคน
อ่า
อ่าครั้งที่แล้วที่เราได้รางวัลจะเป็นของโลตัสใช่ป่ะได้
ใช่ใช่
ได้ไปสามคน
ได้ไปสามคน
นะ นะครั้งนี้เป็น เซเว่นอีเลฟเว่นบอกก่อนอันนี้คาดหวังมาก
นี่ นี่นี่บอกตรงนะรางวัลที่สามน่าสนใจสุดเลย
เอา iPhone ก่อนเลยจาก
ต้องได้เว้ย
ใครวะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
โอ้ขึ้นมาอย่างนี้แบบ
มันขึ้นไวมาก
อะไรเนี่ยไม่มีชื่อเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกสองรางวัลไม่ต้อง
ยังมัน
เอาต่อ
รีบ ไปหูฟัง
ฟัง
อืม
ใครวะโอ้ยมีชื่อไหม
อืมไม่ใช่
ดูนามสกุล
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีว่ะ
หกสิบ
ยัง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 
โอเคโอเค
หกสิบจะไม่มีเลยเหรอ
ปัง
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันสุดท้ายแสนแต้มนี่มันไม่น้อยนะ
แสนแต้มมันต้องมีว่ะจริง
ร้อยรางวัล
ร้อยรางวัล
ดูนามสกุลเราก่อน
ๆอ่าดู
อรุณไม่เห็นมีเลยมีไหม
ไม่มีอีกว่ะเฮ้ย
กี่รางวัลนะร้อยรางวัล
ร้อยรางวัล
เฮ้ยมึงครึ่งทางแล้วมึงไม่มีเลยเหรอ
เกินครึ่งแล้วเหลือหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไอ้หลิ
หน้าสุดท้ายแล้วนะ
มึงออกมาสิ
เฮ้ยไม่มีจริงๆว่ะ
เฮ้ยรอบนี้มัน
ไม่มีผลงานเลยอ่ะพี่โบบอล
บอลบาส
บาสพิตา
เอาไม่ได้ใส่ลิ้นเหรอ
พิตาหลิน
ลิน อีกคนอีกคนไง
ไอ้ไป
ต่อไป
หกคนหวังรางวัลที่สามเลยเนี่ย
คนมาเล่นเยอะไง
ไม่มีเลยจริงๆว่ะ
คนบอกแล้วมัน
มันจบแล้วพี่เกมนี้มันจบแล้ว
มัน มันขึ้นอยู่กับดวงอะเนาะ
ก็สรุปแล้วคือเราได้เล่นทั้งหมดก็คือของโค้กรอบนี้จะมีทั้งหมดสองรายการคือโลตัสกับเซเว่น
อ่าฮะ
สรุปโลตัสเราได้สามพัน
เออ
เอ่อที่ที่เหลือของเซเว่นคือ
แม่งไม่ได้สักพันเลยนะใช่ใช่
เออไม่ไม่ซีเรียสไหมไม่ช่างไม่เหอะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ยืนอะไรอาวรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 ปิดคลิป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 
ไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วตอนหน้าเรามาดูกันวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แห้งๆ